นี่พี่น้องบักม่วงเฮา บักม่วงอีหยังเนาะกุ๊กกุ๊กเขาเรียกมะม่วงอะไรนะ แขนอ่อนป่ะ
ไม่รู้
นี่แหละพี่น้อง หน่วยสุกแล้วก็หลายอยู่ มะม่วงแขนอ่อน ตามที่เรียกบ้านเฮาเนาะ แต่ก็ยังบ่สุกดีปานใด แต่ก็กินได้ มีแต่หน่วยเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงแขนอ่อนนี่หน่วยนี่สุกเหี่ยวแล้ว เสร็จแล้ว แซ่บๆ สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้คุณแม่จะพาพี่พาน้องมาเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ เฮาใส่ ขวดแบบนี้ไปแล้ว เทไปแล้วหนึ่งขวดพี่น้องนี่เทไปแล้วหนึ่งขวด เทใส่จาก ซำนี้พี่น้อง เฮ็ดบ่หลายดอกกะเอา อันนี้ไว้แต่เฮ็ดอัน <coughs> ไอ้กะทิราดหน้า กะทิราดหน้า ชอบหน้าเยิ้มๆ วันนี้เราสิปรุงเครื่องพี่น้อง เอาน้ำตาลเอ้ยเอาเกลือใส่ เกลือใส่ก่อน เกลือประมาณนี้ มักบ่หวานพี่แม่มักบ่หวานเนาะ บักม่วงก็หวานอยู่แล้วพี่น้องใส่น้อยเดียว ก็เอา คนให้กะทิใส น้ำกะทิมันสิใสแล้วมันสิม่น มันสิม่นให้ข้าวมันใสมันสวย แล้วก็คนจนวิ่นไปแล้วพี่น้อง สูตรนี้จะบ่เฮ็ดหวานเด้อสูตรนี้จะเฮ็ด พอดีๆเพราะว่าเอาความหวานจาก มะม่วง หลังจากเราคนพักหนึ่งแล้วเราก็มา ติดแก๊ส ติดแก๊สแล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไป ใบเตย ไฟอ่อนๆกัน คนน้ำตาลเกลือละลายแล้วเราก็ติดแก๊ส คนต่อ เดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียวใส่ ข้าวเหนียวในกล่อง อุ้ย เนี่ย ข้าวเหนียวในกล่องเฮานี่ <coughs> ข้าวเหนียวในกล่องเฮานี่ น้ำกะทิมันร้อนอยู่ บ่เป็นหยัง ข้าวเฮาเย็น ถ้าข้าวร้อนกะทิร้อนน่ะจะบ่ดี กะเอา น้ำกะทิเฮาส่ำใด อีกจักหน่อย เราก็จะกด ยกออกจากเตาก่อน ยกออกจากเตาก่อน มันจะร้อนเกิน ใส่อีกนิดนึงค่ะ
ไปทำงานเหรอ
เขากำลังฮิตอยู่ เอาใบเตยไว้ในนี่ก่อน เดี๋ยวจะห่อออก จะห่อออก เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งเราจะมาเปิดดู ฝามาปิดเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนน้ำกะทิราด น้ำกะทิ <coughs> ราดหน้าพี่น้อง นอนก้นบ่ ตอนนี้เฮายังบ่ติดแก๊สเด้อพี่น้อง ข้นโพดบ่ ช้อนหนึ่ง ใส่เกลือไปประมาณนี้ เดี๋ยวจั่งซิมเบิ่งว่ามันเค็มบ่ ต้องเอาเข้มๆ คนให้แป้งข้าวโพดละลายก่อน ใส่หลายโพดได้เนาะ แม่เอาใบเตยใส่ก่อน แป้งมันสุกมันสิเริ่มข้น พอแล้ว สุกแล้ว เรียบร้อย ปิดแก๊ส อันนี้น้ำกะทิที่เฮาเฮ็ดเมื่อกี้พี่น้อง ข้น อร่อย เฮาสิมาเบิ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเวอร์ แซ่บเวอร์บ่ โอ้ย แซ่บแท้บัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โตมันแยบแยบบ่ โอ้ย น่ากินมากเลย ตัวใส เอาอันนี้ออกก่อน เอาใบเตยออกก่อนเด้อ พี่น้อง สำเร็จพี่น้อง บ่ โอ้ย มันซุย พี่น้อง เราจะคนขึ้นมาก่อนเด้อ บ่ต้องเฮ็ดทีละหลายเด้อพี่น้อง เฮ็ดทีละส่ำนี่ล่ะ บ่พี่น้อง ซุย ตัวใสพี่น้อง ข้าวเหนียวใสเด้อพี่น้อง เหนียวน่ากินมาก ซิมเบิ่งจักคำก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย หวานนิดนึงแล้วก็มัน โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บแซ่บ มันปอกข้าวเหนียว ไปปอกมะม่วง พี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาทำกันเนาะพี่น้อง อันนี้จานนี้จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง จะเอาข้าวพอประมาณ น้ำดอกไม้ แซ่บๆ พี่น้อง เราจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ เขาชอบเปรี้ยวๆ เขาไม่ชอบหวานมาก เขาจะเอาลูกไม่ฉ่ำ อันนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้เด้อพี่น้อง กินเป็นลูกๆ เนี่ย ชิมดิ ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปอกมะม่วงพี่น้อง ปอกมะม่วง มะม่วงอันนี้บ่รู้มันสิหวานส่ำใดพี่น้อง สุกฉ่ำไป แล้วเราจะราดด้วยน้ำกะทิ เราจะราดด้วยน้ำกะทิ ราดหน้า บ่พี่น้อง เยิ้มๆ บ่ เยิ้มๆ แซ่บๆ ฝีมือคุณแม่สายสตรอง มากินนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็มักคลิปนี้ก็ฝากด้วยจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ